ภาพที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่ไซต์งานทั้งถ่ายเองด้วย แล้วก็ทั้งน้องโฟร์แมนที่หน้างานถ่ายมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นภาพเตรียมงานก่อนที่จะมีพิธีเทเสาเอกเสาโทนะครับ ก็คือเป็นภาพหลังจากที่เราเทคอนกรีต คานและพื้นชั้นหนึ่งไปแล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ที่พื้นตรงนี้นะเป็นวงกลมสีแดงๆเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งขอบเขตของเสา ตัวนี้เป็นเสากลมนะครับ เป็นเสากลม ก็จะมีการขีดสีตีเส้น อ่าขีดสีตีเส้นเอาไว้อย่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพื่อให้เป็นแถวเป็นแนว อ่าภาพต่อมานะครับ อ่านะครับ ทุกต้นเลยนะครับที่ มีจะมีการเทเสาเนี่ยครับ จะมีการผูกเหล็ก ตั้งแบบเทเสาเนี่ยก็จะมี เห็นไหมฮะเห็นเห็นเมาส์ชี้ไหมครับ เป็นสีสเปรย์พ่นสีแดงเอาไว้เป็นขอบเขตอ่าให้รู้ว่า ขนาดของเสาเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหน เพื่อที่เราจะได้อ่าคนงานจะได้แยกคอนกรีตตัวนี้นะครับ คอนกรีตตัวนี้ สกัดคอนกรีตตัวนี้ เวลาที่เราเทปูนลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ปูนปูนใหม่กับปูนเก่ามันก็จะได้เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันอ่าต่อมานะอันนี้ก็เป็นแบบ แบบของเสากลมนะครับ ที่เป็นแบบกระดาษ คือเสาในไซต์งานของเราเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองแบบด้วยกันนะครับ อันที่อันอันแรกเลยก็คือที่เป็นแบบกระดาษนะครับ อันที่สองก็คือที่เป็นแบบเหล็ก อันนี้ก็เป็นแบบกระดาษที่สั่งมานะครับ ก็บรรทุกมาแล้วก็เอาผ้าใบคลุมเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน คือถ้ามันโดนน้ำอุ้มน้ำมากๆเนี่ย มันจะทำให้แบบมันขยายมันเปื่อยมันยุ่ยนะครับ ไม่สามารถเอามาใช้ได้ก็เลยต้องมีการคลุมผ้าใบ พอจะใช้งานก็เอามาเปิดออกอย่างนี้แล้วครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแบบเหล็ก แล้วก็ตัวที่เป็นเหล็กโครงสร้างเสา เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ข้ออ้อย ยี่สิบห้า มิลก็คือ หนึ่ง นิ้ว ตรงนี้ใช้เหล็กเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยใช้เหล็กข้ออ้อย แปด เส้นนะครับ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แล้วที่เห็นถัดมาด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้คือแบบเหล็กนะครับ แบบเหล็ก สำหรับเสาเหลี่ยม ก็จะมีทั้งแบบที่เราสั่งมาใหม่ ลองดูสภาพสิครับ ใหม่กิ้งเลย ที่สั่งมาใหม่ แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นแบบเก่าที่ขนมาจากไซต์งาน ภาพต่อมาอันนี้คือคนงานกำลัง ประกอบแบบนะครับทำความสะอาดแบบแล้วก็ทำการประกอบแบบ ในขณะขั้นขั้นตอนการประกอบแบบเนี่ยก็จะมีการทาน้ำมันไปด้วยอ่าอันนี้เป็นแบบเสากลมครับ ประกอบแบบแล้วก็มีการทาน้ำมันเพื่อที่จะไม่ให้คอนกรีตหรือปูนเนี่ยมันติดกับไอตัวแบบนี้นะครับ เวลาที่แกะออกมาอ่านี่ครับ ใช้ลูกกลิ้งจุ่มเลยครับ ส่วนที่เขาใช้ทาแบบเนี่ยมันก็จะมีน้ำยาทาแบบที่เอามาผสมน้ำแล้วก็ทาหรือไม่ก็ทั่วๆไปที่อย่างเราใช้กันก็คือน้ำมันขี้โล้หรือน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วอะครับ ก็จะเอามาทาแบบแบบนี้ได้ ทีนี้เวลาที่แบบทาลงไปอย่างเงี้ยมันจะต้องไม่ไปสัมผัสกับเหล็กโครงสร้าง เพราะว่าถ้าเหล็กโครงสร้างในเหล็กข้ออ้อย อ่ามันไปโดนกับน้ำมันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปูนไม่สามารถที่จะจับตัวได้ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เข้าแบบแล้ว เสาตรงเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูเป็นสีดีกว่าครับมันจะได้เห็นชัดเจน เอาสีอะไรดีสีเหลืองโอเค เนี่ยนะครับเราเห็นเสาตรงนี้ไหมครับเสาค้ำยันพวกเนี้ยครับมันไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะรับน้ำหนักของตัวเสามันแค่ตั้งเพื่อให้มันได้ระดับได้ดิ่งให้เสามันได้ฉากการรับน้ำหนักอ่ะมันอยู่ที่ตัวโครงสร้างอยู่ที่ตัวโครงสร้างเลย ภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือคนงาน กำลังผูกลวดสไปรอนก็คือลวด ลวดที่เราจะเอาเขาเรียกว่าอะไรครับ เรียกไม่ถูกอะลวดลวดที่มันอยู่ในในตัวแกนเสาอะครับเหมือนกับเป็นลูกปลอกเออเขาเรียกว่าลูกปลอกนะครับ ถ้าเป็นตัวเหลี่ยมก็จะใช้ลูกปลอกสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นเสากลมก็จะใช้ลวดสไปรอนลูกปลอกที่มันเป็นวงกลมมันก็จะผ่านการ เขาเรียกว่าอะไรหมุนมันจะมีแบบอยู่ครับเอาเหล็กเส้นตรงๆเนี่ยครับ ไปขึ้นไปขึ้นกับตัวเครื่องดัดนะครับแล้วเขาก็จะหมุนหมุนมันก็จะเป็นโลม้วนๆออกมาเขาก็จะมาวางตามตำแหน่งต่างๆแบบนี้ครับ อ่าเนี่ยครับ อันนี้คือลวดสไปรอน วางเสร็จแล้วเขาก็จะยืดออกครับคนงานจะยืดออก ยืด ยืดออกเป็นช่วงช่วงช่วงก็มีระยะห่างมีระยะของมันแล้วก็มัดด้วยลวดผูกเหล็กนะครับ ทำอย่างเงี้ยครับทุกต้นที่เป็นเสากลมไม่ว่าจะเสาเล็กเสาใหญ่ก็ทำลักษณะเดียวกันตัวไดมิเตอร์ของเสานะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยห้าสิบเซน ไม่น้อยทีเดียวครึ่งเมตรนะครับห้าสิบเซนแล้วก็มีความสูงอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับอันนี้แบบกลับหัวก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้มันกลับหัวเนาะ อ่า แล้วก็กลับภาพเอาสิครับ ง่าย ไดมิเตอร์ห้าสิบเซนนะครับความยาวของเสาสี่เมตรห้าสิบก็คือความสูงจากพื้นเนี่ยไปถึงท้องคานชั้นสองเนี่ยสี่เมตรห้าสิบเซน อันนี้ก็คือ โครงเสานะครับที่ได้ทำการ มัดลวดลูกปลอกเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะยกตั้งขึ้น นี่คือเสาเหลี่ยม ก็มองอย่างนี้ลายตาใช่ไหมครับอ่าเรามาดูอย่างนี้ดีกว่าครับ มาดูกันว่าไอ้เสาเหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันมี เหล็กทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะดูนะครับตรงนี้ก็คือเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่สองนะครับเส้นที่สามในแนวนอน อ่าด้านล่างอันนี้คือด้านบนสี่ ห้า หกด้านข้างอีกเจ็ด แปด แปดเส้นข้ออ้อยหนึ่งนิ้ว อ่า ขนาดแปดเส้น อ่าทีนี้ลูกปลอกเราจะเห็นว่ามันจะสลับกันใช่ไหมครับเรามองแล้วอาจจะงงๆเนี่ยครับ ก็คือ ลูกปอกตรงนี้ครับมันก็จะยึดสี่เส้นนี้ครับ ส่วนลูกปอกที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะยึดตัวแถวแถวนอกนี่ทั้งหมดผมอาจจะใช้ปากกาไม่ค่อยคล่องเนาะ อ่าเนี่ยครับ ก็เลยถามถามผู้รับเหมาถามว่าทำไมถึงจะต้องไขว้กันแบบนี้นะครับมันก็คืออยู่ที่การออกแบบโครงสร้างถ้าสมมุติว่าเราไม่ไขว้กันอย่างเงี้ย เราจะวางเรียงเรียงเรียงกันก็ได้แต่ว่าระยะห่างของของตัวลูกปอกเนี่ยมันจะชิด ผมดูเสียงนิดนึง เสียงยังได้ยินอยู่โอเค อ่านี่ก็คือท่อ ไม่ใช่ท่อครับแบบแบบกระดาษแบบเสากลมนะครับที่เป็นโลกระดาษม้วนๆนะครับ ข้อดีของโลกระดาษเนี่ยก็คือข้างในมันเรียบใช่ไหมครับเวลาแกะแบบออกมาเนี่ยผิวมันก็จะเรียบทั้งหมดเลยมันไม่ต้องมาสกัดผิวทีหลังถ้าเป็นแบบเหล็กที่มันประกบกันอ่ะมันจะมีรอยต่อซึ่งมันจะเป็นครีบของปูนออกมาในโลกระดาษเนี่ยครับ มันก็เหมือนกับกระดาษอาร์ตมันนะฮะกระดาษที่มันมีการเคลือบอ่ะมันก็จะเหมือนเป็นฟิล์มชั้นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ไม่ติดแบบด้วยโอเค อ่านี่ก็คือภาพต่อมาคนงานกำลังสกัดพื้นให้มันเป็นรอยขรุขระเพื่อที่จะเชื่อมปูนใหม่กับปูนเก่าอย่างที่บอกอันนี้ก็เป็นเสาเหลี่ยมเขาก็ต้องสกัดให้มันได้ขอบเขตตามแนวเส้นนะครับตามแนวเส้นโดยรอบตรงนี้ อันนี้ไปถ่ายจากด้านบนลงมา ขึ้นไปยืนบนนั่งร้านแล้วก็ถ่ายลงมาเราก็จะเห็นนะครับ ลูกปลอกเนี่ยครับที่เป็นลวดสไปรอนเนี่ยลองดูสิครับมันก็จะมีความถี่ค่อนข้างจะมากทีเดียว ทีนี้ในการเว้น ในการเว้นระยะระหว่างตัวโครงสร้างกับตัวแบบเนี่ยมันจะต้องมีระยะที่มันเท่ากันโดยรอบด้านนะครับวิธีการก็คือเขาจะมีลูกปูนเรียกว่าลูกปูนกลมๆเนี่ยแหละครับลูกปูนอันเนี้ยคอยค้ำอยู่ระหว่างเหล็กโครงสร้างกับแบบ แล้วไอ้ลูกปูนตัวเนี้ยมันไม่ใช่ใช้ปูนธรรมดาอย่างที่เราเอามาเทพื้นบ้านเอามาก่อมาฉาบกันนะครับเป็นลูกปูน high strength ก็เหมือนกับเป็นปูนงานโครงสร้าง ซึ่งทนแรงอัดได้สูง ทีนี้เรามาดูคลิปกันนะครับคลิปในการทำงานก็จะเป็นคลิปวิดีโอ อาจจะไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวใช้วิธีการพากย์เอาแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นตอนที่เขายกแบบกระดาษโลกระดาษนะสวมเข้าไปในโครงสร้างเหล็กนะครับอ่าทีนี้ในการสวมเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ไหมครับคนงานพยายามใช้เชือก ดึงประคองนะฮะเพื่อไม่ให้แบบเนี่ยมันไปติดอยู่กับไอ้ลูกปูนเล็กๆที่มันติดอยู่โครงเสา บางทีเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมาค้ำอยู่กับลูกปูนเขาก็ต้องประคอง ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เรียบเสมอกันทั้งต้น นี่ก็ต้องปีนขึ้นไปครับปีนขึ้นไปเพื่อจัดให้ระยะมันได้ไม่ให้มันค้ำอยู่กับลูกปูน แล้วก็ให้สัญญาณเครนนะครับลงมาเรื่อยๆก็มีคนคอยประคนงานคอยประคองอยู่โดยรอบ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ อ่าคลิปต่อมากันนะครับอันนี้เป็นเสาเล็กเป็นเสาขนาดเล็กที่อยู่ด้านด้านนอกอาคาร เป็นเสาระเบียงนะครับเป็นเสากลมเล็ก ในภายหลังเนี่ยไอเสากลมเล็กเนี่ยเราไม่ได้ใช้เครนยกแล้วเพราะว่าน้ำหนักมันไม่มากก็เลยใช้คนยกนะครับหลังจากที่ผูกลวดสไปรอนเสร็จแล้วก็เอาแบบกระดาษเนี่ยสวมเข้ามาครึ่งหนึ่งจากนั้นใช้คนยกใช้เชือกช่วยดึงนะครับ ต่อมานะครับคนงานกำลังเอาเครื่อง blower นะครับหรือเครื่องเป่าลมเนี่ยครับเป่าเอาเศษปูนน่ะที่เขาได้สกัดไว้ก่อนหน้านี้เป่าออกให้มันสะอาด ไม่มีสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลที่ไม่ต้องการอยู่ในแบบนะครับ เห็นไหมครับมีลูกปูนติดอยู่ทุกอันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเสากลมนะครับเสากลม ที่เรายกโครงสร้างของเสาเนี่ยมาเชื่อมต่อกับตัวเหล็กข้ออ้อยที่มันเป็นพื้นนะครับที่โผล่มาจากพื้น นี่ก็เป็นการยก แบบเสาที่เป็นเสาเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นแบบเหล็กมีน้ำหนักมาก ก็ไม่สามารถที่จะใช้คนยกได้เพราะว่า หนัก หลายร้อยโลทีเดียวครับ แผ่นเดียวไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลาเอามารวมๆต่อๆกันแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างมาก นี่ก็ต้องประคองเหมือนกันครับใช้เชือกประคอง นะครับใช้เครนยกมันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยครับเราก็ต้องใช้เชือกช่วยประคองดึงเอาไว้ ประคองกว่าจะสวมลงมาได้ อ่านี่ก็เป็นภาพวิดีโอจากโดรนที่เอาไปถ่ายที่ไซต์งานบินโดรนเพื่อให้เห็นมุมสูงนะครับ อ่านี่ก็เป็นภาพมุมสูง พื้นที่ก่อสร้างของเราทั้งหมดนะครับ ด้านขวาก็จะมีรถเครนเข้ามาเข้ามาตั้งตำแหน่งที่จะยกยกโครงสร้างเสากับแบบเสา บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้อาจจะเป็นบันไดด้านหน้าอาคารนะครับซึ่งตอนนี้มันค่อนข้างจะเฉอะแฉะมีน้ำขังก็เลยยังไม่ได้ทำบันไดด้านหน้านะครับ ทำตัวด้านในอาคารก่อนนะครับตรงไหนแห้งสามารถทำงานได้ก็ทำ เพราะช่วงนี้หน้าฝนฝนจะตกทุกวันนะครับคนงานก็จะทำทำหยุดหยุดช่วงไหนฝนลงหนักก็จะหยุดช่วงไหนซาหน่อยทำได้ก็ออกมาทำนะครับ อุปสรรคเรื่องฝนอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ ให้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ก็จะมีทั้งกองของโครงสร้างเสานะครับ แบบเหล็กที่ประกอบเตรียมไว้แล้วนะครับอยู่ข้างบนนี้ การทำงานที่มันต้องใช้ของหนักใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับช่วยแทนแรงงานคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นเครนที่เช่ามาค่าเช่าอยู่ที่วันละ เก้าพัน บาทต่อวันนะครับค่าเช่าเครนจริงๆแล้วปกติแล้วตอนที่ ก่อนเริ่มงานก่อสร้างเนี่ยก็จะมีเรื่องของเครน tower เข้ามาด้วยแต่เครน tower เนี่ยค่าเช่ามันค่อนข้างสูงนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบแบบรถแทน แต่เดี๋ยวถ้าขึ้นชั้นสองแล้วไม่แน่อาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับในเครน tower เนี่ยพอรถเครนยกโครงเสาเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคนงานก็ต้องรีบผูกเหล็กครับเชื่อมกับเหล็กข้ออ้อยที่อยู่บนพื้นนะครับ ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับต้องเร่งรีบ อ่า นี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายด้วยวิดีโอจากกล้องมือถือนะครับ โครงเสากลมที่ผูกลวดสไปรอนหรือลวดลูกปอกเอาไว้แล้ว เป็นระเบียบอย่างสวยงามมากครับ ระยะก็เท่ากัน นี่ก็เป็นโครงเสาเสาเหลี่ยมนะครับ ก็เอามากองบนพื้นของชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ย้ายได้อย่างสะดวก อ่า นี่นะครับ ใช้เชือกดึงในการประคองแบบอ่ะ มัน มันช้าครับ คนงานก็เลยปีนขึ้นไปเพื่อที่จะเอามือเนี่ยคอยประคอง ประคองให้แบบมันเข้าได้ง่ายขึ้นเนี่ยพอเริ่มเข้าแล้วก็ปีนค่อยๆค่อยๆปีนมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องคอยประคองแบบนี้ครับ มือนึงก็ต้องประคองอีกมือนึงก็ต้องให้สัญญาณกับรถเครน ความสามารถสูงมาก ด้วยความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญของคนงานนะครับ ก็ทำให้งานลื่นไหลมาทีดีทีเดียว จะเร็วกว่าใช้เชือกผูกนะครับ เนี่ยครับ ตัว ตัว ไอตัวอะไรนะ เรียกไม่ถูกอีกแล้ว ไอ้ลูกปูน เห็นไหมครับ ลูกปูนหล่นลงไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาลูกปูนขึ้นไปติดตั้งเอาไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถ่ายเอาไว้ว่า ไม่ได้ ไม่ได้ละเลยนะครับ หรือว่าทิ้งขว้าง มีความละเอียดแล้วก็รอบคอบในการทำงานนะครับ ตรงไหนมันหลุดก็ต้องเอาไปติดตั้งในตำแหน่งเดิม เพื่องานที่ได้มาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ พอสวมลงมาแล้วมันก็จะพอดีกับตำแหน่งของสเปรย์ที่เขาได้มาร์กตำแหน่งเอาไว้ในช่วงแรก นี่ก็เป็นวิดีโออีกอันหนึ่งที่เป็นภาพของการสกัดพื้น นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ยกมานะครับ ก็เลยรีบไปถ่ายในช่วงช่วงแรก เราจะเห็นว่ามันจะมีเหล็กข้ออ้อยอยู่ส่วนหนึ่งแล้วที่เขาผูกลวดสไปรอนหรือลูกปอกเนี่ยรอไว้แล้วนะครับ ก็เพียงแต่ยกโครงสร้างเสาเนี่ยครับเอามาสวมนะฮะ แต่การสวมก็ค่อนข้างยากครับ เพราะเราก็รู้ว่าเหล็กมันจะชี้ไปชี้มา คลิปของในส่วนของการเตรียมงานก่อนเทเสาก็มีเท่านี้นะครับ